ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมบอสเดมอนอีวิวไลฟ์สดเล่นเกมตารางธาตุแล้ว โอเคผมจะจำ โอเค CI ถ้าจำไม่ผิดจุดนี้ โอเค N N ตรง ถ้าหากไม่ได้ก็ต้องเริ่มใหม่ครับ นี่โอเค N N R I น้ำมาอยู่ตรงนี้เอ้ย C L A I โอ้พระเจ้า
ตลอดหายตัวไป
โอเค เอาเพิ่มอันนี้ไปด้วย
หา
M เมกาใช่จำได้ตรงนี้ A R อยู่ตรงนี้ฮะ N A นีออน
อะไรเนี่ย
ฮีเลียม N R
จะเป็นจับได้ไหม
P โพแทสเซียม P S ต่อไปตัวนี้คือ S พาม K H ไฮโดรเจน S P S โอเค C คาร์บอนเหรอ ถ้าจำไม่ผิดอยู่ตรงนี้ครับ N ที่เรารู้ไม่ใช่ตรงนี้ N จะอยู่เลข9โอ้โอเค ไทเทเนียม O ออกซิเจน O จะอยู่หมายเลข8โอเค
ต้องปฏิเอกเลย
นี ออน N
โม่
หมายเลข7 N R
มามามา
C
อื
K S P S โอเค
เอ
B P โพแทสเซียม P S โอเค
R O
C คาร์บอน โอ้ C อยู่หมายเลข6 S ไฮโดรเจน B เหรอโอเค O ออกซิเจน C คาร์บอน A
อะไรสิ้นเลยเออ5 ชั่วโมงแล้ว
S เหรอ
รถเร็วกว่า
PS โอเค ไทเทเนียม
รถเร็วอะไรกันเนี่ย
โพแทสเซียมเหรอ PS
รอรถเมล์มาดูเฮ้ยรถเมล์กอบอะไรกันเนี่ย
AI อยู่นี่
เออ
CI
ชั่วโมงแล้ว รถเร็วกว่า
โอเคนี่
ก็หาแมวก่อน
อยู่นี่ C คาเหรอ
เป็นแมวเป็นแมวได้เนี่ย
โอ้ yes โอเค
เนี่ยแมวจอดจอดจอด
นะ นี่ AI
เดี๋ยวจะลือบาเรียวเลยลูก ตื่นเต้นไหมลูกตื่นเต้นสิ เหมือนปึ๊บ
B C N O
เออฉันไม่ให้ดื้อ
K H B โปรตอน
ตื่นเต้นไหมลูกเจอค่ะขอบคุณพ่อกับคุณแม่ด้วย
K C K C
จับเด่นๆเลยอ่ะจับ ซื้อรถคันไหนเอาเป็นรถคันไหนเราเป็นรถมาเป็นรถปาเก็ตก็ได้โอเค รถขับยากยาก ขับยากยาก แล้วมาดีดีสิโอ้โหทืด เอาเป็นสีแล้วเนี่ยเอาเป็นสีอะไรเป็นสีฟ้าก็ได้
K
ถอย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 ไป โอ้ถังสวยอ่ะไปจอดร้านซ่อมรถ
จำได้
โอเค
เดี๋ยว
มาลงเลย
อัน
อยากร้านค้าหน่อย
นี้จำไม่ได้โอเค
ไม่ไหนแล้วนะนู่นได้จริงด้วยอ่ะตามมา
I N A P S
แล้วรถร้านรถอยู่ไหนเนี่ย โอ้นี่เองเอาเป็นรถ มาซื้อรถเลย สวัสดีค่ะคุณเอาเป็นรถคันไหนจ้าเลย จ้า
ใช้เวลาไปทั้งหมด34 วิ
เนี่ยจะเป็นรถคันแรกเนี่ยเราไปกันนี่ค่ะพี่ โอ้โห จะเป็นสีได้ต่อเนี่ยจะได้นะ
แล้วก็เพิ่มอะไร
ลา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  หลัดมือไม่ได้จบได้ได้ ได้กาแฟด้วยได้รักจังเลย
สีขาว
ตัวสีอะไรดี ไม่เอาเนี่ยเป็นสีดำก็ได้โอเค โอ้โหเหลืองสวยเลย รับลูกชายนี่ตัวเล็ก กลับบ้านนะกลับบ้านแล้วเนี่ย ถอยรถก่อนนะถอยรถถอยรถ ถอยรถก่อนถอยรถทำไมอ่ะ ถอยรถก่อนนะ ถอยรถก่อน ถอยตรงนี้ก่อน เราจะขับรถกันอยู่ข้างบนเลย นี่เลย มาเร็วจ้ะลูกโอ้ยมาแล้วเหรอเนี่ย โอ้ใช่ทำไมเหรอเนี่ย ก็กลับรถเอาแล้วกันเนี่ย มาเนี่ยยัง ก็มาแล้วนี่นะ เออขับรถเลยแสนแซง อย่างแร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 ง ไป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  ลูกไปจอดอุ้ยจอดจอดตรงชั่วโมงอยู่นะ ใช่เหรอเนี่ยใช่ จอดเร็วมารีสิตื่นเต้นไหมลี่ตื่นเต้นสิ ให้เขามายังไม่